ขอดวงวิญญาณคุณแม่ประจิมวงศรีชาอาตมาพระครูสุตเทติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมด้วยพระหลวงพี่จงรักจิตานุรักษ์โขวัดพระธาตุพนมได้ทราบข่าวการล่วงลับของคุณยายประจิมวงศรีชานานแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้มาวันนี้พระลูกชายคือพระอาจารย์มหาเลอเดชปริญญาธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่สหรัฐอเมริกาบินมาปรงศพโยมแม่ในวันพรุ่งนี้ อาตมาภาพเลยได้ทราบข่าวเลยเอาผ้าไตรสองไตรน้ำดื่มสามสิบโหลเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณยายประจิมวงศรีชาให้ได้รู้รับทราบหากไม่สามารถที่จะทราบได้ก็ขอให้เดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดชเทพบุตรเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ที่วัดพระธาตุพนมจะต่อถึงพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่บ้านหลังนี้ก็ดีจงนำข่าวสารการตั้งศพบำเพ็ญกุศลของคุณยายประจิมวงศรีชาตลอดถึงลูกๆหลานๆพระสงฆ์ในพิธีมาสวดพุทธมนต์สวดมาติกาสวดพิธรรมแต่ละค่ำคืนเพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณคุณยายให้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้และไปเกิดดีถึงสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้าโน้นเถิด อาปะทัญจาปนามาเส เอภาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบธัมโมจะเทสิโต อันหนึ่งพระธรรมอันพระตถาคตเจ้าทรงแสดงแล้วนิยานิโก เป็นไปเพื่อนำสัตว์ออกจากทุกข์โอปาสามิโก เป็นไปเพื่อความสงบระงับใจ ปรินิพพานิโก เป็นไปเพื่อความดับทุกข์สามโพธคามีให้ถึงความตรัสรู้โสกตปเวทิโต พระสุคตเจ้าทรงประกาศแล้วอายันตังธัมมังสุตวาเราทั้งหลายได้ฟังแล้วซึ่งธรรมนั้นเอวังชานามาจึงรู้อย่างนี้ชาติเปทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสาปิทุกขา แม้ความแห้งใจ ความริไรรำพันความไม่สบายกายความเสียใจและคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบพบเห็นสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ยามปิสังนาลาปฏิตัมปิทุกขังปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นสมหวังก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา โดยย่อการยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราก็เป็นทุกข์สายพิทางมีอย่างไร รูปุปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือรูปเวทนูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือเวทนาสัญญูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสัญญาสังขารุปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธ อุปาทานขันธ์คือวิญญาณเยสังปริญญายา ตารมโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังดำรงพระชนอยู่ย่อมแนะนำสาวกทั้งหลายเพื่อให้รู้ซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้เป็นอันมากเอวังภคาจาปนาสาภควโตสาวเกสุอนุสาสเน ปาหุลังปวัตติก็และการพร่ำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีส่วนอย่างนี้เป็นไปมากในหมู่สาวกทั้งหลายว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่ เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาเต ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่ใช่ตัวตนดังนี้แล มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไป ตัณหาหน่วงรักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไป ไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงโลกห่วงล้านห่วงทรัพย์สเรงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไป นิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแจ่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่าหนังยานแต่ล้วนเครื่องเหม็นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันมันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยปวดทั้งตัวคนเขียวก็ขาวในตาก็มัวผมอยู่บนหัวทำแล้วกลับงอกหน้าตาวาวอดูหน้าปากสีจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพรำสอนภาวนาว่าอนิจจังวัฏสังขารา มนุษย์เกิดมามีแต่จะตายผู้ที่เข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไป ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวรักเขาชักหน้าหนีเขาเหม็นสาบผีเปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเราไปเขาวางเราไว้เขานั่งร้องไห้แล้วก็กลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเดียวไปไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกโคเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกขวานเห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีเกินสารอุตส่าห์ทำบุญคำจนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโสอหังวันทามินิพพานะปัจจโยโหตุ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรเนมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวา
สัทธมนุ
สาเวสุงพรหมกายิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสานังพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวา
สัทธม
โนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวา
สัทธมนุ
สาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมาณสุภา เทวาสัตมนุสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปเกนะหกาเทวาสัตมนุสาเวสุงสุปเกนะหกานังเทวานังสัทธังสุตวาอสัญเยสัตตาเทวาสัตมนุสาเวสุงอสัญเยสัตตานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหปลาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเวหปลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตตปาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสะเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐตาเทวาสัทธมนุสาเวสุเมตัญจะสัพพโรกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยัญจาสัมภาทังอเวรังอสปะตังเทตัญจรังเนเสนโนวาสยานโนวายาวตาสวิกตเมโตเอตังสติงอเทตยพระมเมตังวิหารังอิตมาหุเทเทนจะอนุปคัมมเสรวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุเวนะยะเขตังนะหิจาตุกาปัสสยังปุณเรติติ อาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข โข ภาปุราปริปุเรติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสเมจตุสพเพปเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพี
พิ ติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทคายโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทากินังปัจจาโภเปกตมนุสรังนะหิโรนังวาโสโกวายา วัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายเอวังเตตันติยาตโยอายัญจะโคตากินาทินาสังฆามิสุปฏิติตังเอกราตังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะโมจาจักตาอุลาลาปลาจะเบโกนะมโนปเทนังโตเมหิปุญญาปสุตังอนัปปการติภาวะโตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต